ระทึกมากนะครับพายุยางิครับเข้าถล่มกรุงฮานอยประเทศเวียดนามอย่างหนักนะครับก็ทำให้การจราจรทั้งเมืองตอนนี้บอกเลยเป็นอัมพาตไปแล้วนะครับซึ่งมันส่งผลมากๆกับเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามวันนี้เจอกับทีมชาติรัสเซียเวลาสองทุ่มมีโอกาสสูงมากๆที่จะเลื่อนแข่งขันหรือว่ายกเลิกออกไปเลยนะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมปั๊บธรรศ์ทัศน์จะเล่าให้ฟังครับ ก็จากที่ทางรัสเซียนะครับเขาก็บอกมาแล้วว่าถ้าพายุยางิเนี่ยถล่มหนักนะครับแล้วทำให้ทัศนวิสัยในการมองของนักเตะรัสเซียรวมถึงความปลอดภัยต่างๆมีฟ้าผ่าลงมาเนี่ยเขาจะไม่ลงแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับเพราะกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างคือรัสเซียครับพวกเขาจะเดินทางกลับนะครับในวันพรุ่งนี้เลยนะครับแม้ว่าจะมีการเหมาลำมาที่เวียดนามก็ตามแต่ว่าการเลื่อนไฟล์ของทางรัสเซียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องมีการบอกไปกับทางหอบังคับควบคุมการบินนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเวลาในการเดินทางซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำได้ยากมากกับการที่มีพายุเข้ามาแบบนี้เพราะว่าสนามบินเวียดนามก็ได้มีการประกาศปิดไปแล้วนะครับหลายสนามบินแล้วก็ในหลายๆช่วงเวลามันก็ส่งผลหนักมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้พายุจะเข้าไหมถ้าเข้าช่วงเย็นๆค่ำๆหรือกลางคืนเนี่ยมาเตะในช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงได้หรือเปล่านะครับจริงๆตามกฎฟีฟ่าเนี่ยคือถ้าจะนับเป็น A match นะครับคือมีการนับคะแนน A match เนี่ยจะต้องมีการเตะห่างจากเกมแรกที่ลงสนามเนี่ยอย่างน้อยคือ สี่ถึงแปด ชั่วโมงในช่วงเวลาการคิกออฟนะครับนั่นหมายความว่ารัสเซียเจอเวียดนามสองทุ่มของวันที่ห้านะครับการเจอกับไทยจะไม่สามารถแข่งขันหรือว่าคิกออฟเนี่ยได้ก่อนเวลาสองทุ่มครับไม่งั้นจะไม่นับเป็น A match นะครับก็เป็นเงื่อนไขนะครับว่าทำไมทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้เจอกับทีมชาติรัสเซียอย่างมากเลยนะครับในเกมวันนี้นะครับก็ต้องรอดูติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่าสภาพการจราจรแล้วก็เรื่องของอากาศในเวียดนามตอนนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากๆครับ เพราะตอนนี้เหล่าคนขับรถแท็กซี่หรือว่า Grab Bolt ต่างๆเนี่ยเขาต้องการจะกลับบ้านเพื่อที่จะไปเตรียมรับมือกับพายุนะครับเราอาจจะเห็นคนไม่ได้มาดูกันในสนามมีดินกันเยอะก็ได้ถ้าสมมติมีการแข่งขันจริงนะครับแต่แฟนบอลไทยคิดว่าจะเป็นยังไงครับกับเกมวันนี้ในเวลาสองทุ่มไทยกับรัสเซียจะสามารถแข่งขันกันได้หรือเปล่าหรือจะซ้ำรอยในการแข่งขันระหว่างสเปอร์กับเลสเตอร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานที่สุดท้ายต้องมีการยกเลิกการแข่งขันออกไปแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ